สวัสดีครับแฟนๆช่องสับขาหลอกอยู่กับพี่เจษสับขาหลอกเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันแบบนี้ทุกวันหน้ากล้องวันละสามคู่ไปก่อนแล้วก็ย้ำว่าคืนนี้เราเจอกันไลฟ์สดตอนหนึ่งทุ่มนะครับ วิเคราะห์บอลตามกระแสต่างประเทศครับใครชื่นชอบรอติดตามคืนนี้นะครับอย่าลืมไลน์แอด เจ ดี สามสาม ด้วยนะครับเอาหน้ากล้องไปก่อนสามคู่ครับไปเริ่มกันที่เวลาสามทุ่มก่อนครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเบรนท์ฟอร์ดอันดับเก้าจะเปิดบ้านเจอกับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์อันดับสิบเจ็ดเบรนท์ฟอร์ดสี่สิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกชนะเชลซีมา สองศูนย์ นะครับตัวหลักๆก็ปาเทียสยันเส้นนารุบิยองเอ็มบิลโมยอนวิซ่ากองหน้าเอวานโตนี่เหมือนเดิมเจอกับฟอเรสต์สามสิบแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะไบรตัน สามหนึ่ง นะครับสามแนวรุกครับก็มอร์แกนกิฟไว้แบนนันจอห์นสันไตโวอโวนิยี่นะครับเกมแรกเจอกันฟอเรสต์เปิดบ้านเสมอ สองสอง ครับคู่นี้ก่อนเกมเบรนท์ฟอร์ดเป็นต่อเอาง่ายๆฟอเรสต์เนี่ยกลับมาชนะนัดแรกในรอบสิบเอ็ดเกมก็จริงครับแต่ว่านั่นเป็นการเล่นในบ้านเวลาเล่นเยือนยังมีปัญหานะครับเบรนท์ฟอร์ดก็ถือว่ากลับมาชนะปลดล็อกได้เหมือนกันเกมในบ้านดูแข็งแกร่งนะครับพี่เจตมองว่าเกมนี้เบรนท์ฟอร์ดชนะแน่ครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาห้าทุ่มไปดูบิ๊กแมตช์ของเซเรียอาครับโรม่าอันดับห้าเปิดบ้านเจอเอซีมิลานอันดับสี่เป็นการแย่ง top four โดยตรงนะครับโรม่าเกมล่าสุดบุกแพ้อตาลันตามาหนึ่งต่อสามนะครับปัญหาคือสมอลลิงไวนาดุมดีบาร่าน่าจะยังลงไม่ได้นะครับดังนั้นแกนหลักตรงกลางแบรนด์คริสตันเด้แนวรุกมีลอเรนโซเปรเยกินีโอลาโซบัคเคนทัมมี่อับราฮัมครับเจอกับมิลานห้าสิบหกแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเลเช่ สองศูนย์ นะครับเซฟานโนปิโอลี่ครับก็มีผู้เล่นอย่างราเฟลเลอาที่กำลัง top form นะครับแดนกลางมีซานโดโตนาลีแนวรุกบายิมดีอาสกองหน้าเป็นโอลิวิเยชีรูนะครับเกมแรกเสมอ สองสอง ที่บ้านมิลานครับคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงมากนะครับไปดู head to head เนี่ยหกนัดหลังสุดที่เจอกันในลีกเอซีมิลานไม่เคยแพ้โรม่าเลยนะครับไม่ว่าจะเล่นที่ไหนชนะสี่เสมอสองเกมแบบนี้พี่เจตว่าวัดใจเอซีมิลานด้วยฟอร์มดีกว่าครับมิลานจะปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเชียร์เอซีมิลานนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสองไปที่ลาลีกาสเปนครับบาร์เซโลนาทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับเรอัลเบติสอันดับหกบาร์ซ่าเจ็ดสิบหกแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ราโยบายกาโนมาหนึ่งต่อสองนะครับชาบีเอนันเดสก็มีแกนหลักอย่างกาบีบุสเกตแนวรุกราฟินยากองหน้าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เหมือนเดิมเจอกับเบติสสี่สิบเก้าแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอโซเซดัด ศูนย์ศูนย์ นะครับนาบิลเฟกีกับควรมียังเจ็บครับแกนหลักก็พวกวิลเลียมคาวานโยเซโอกานาเลสนะครับบอคาอีเกเซียสยืนกองหน้าครับเกมแรกบาซ่าบุกชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมเขายกให้บาร์เซโลนาเป็นต่อชนิดต้องยิงสองลูกนะครับแต่พี่เจดูแล้วเนี่ยช่วงหลังบาซ่าก็เริ่มฝืดนะครับสี่นัดหลังสุดชนะเกมเดียวเบติสยังมีลุ้นพื้นที่ยุโรปพี่เจตมองว่าเกมแบบนี้บาซ่าอาจจะชนะแต่เต็มที่ประตูเดียวนะครับดังนั้นคู่นี้วัดใจเรอัลเบติสครับสรุปสามทีมหน้ากล้องไปก่อนนะครับชอบไปที่เบรนท์ฟอร์ดเอซีมิลานและเรอัลเบติสครับย้ำว่าคืนนี้เจอกันหนึ่งทุ่มวิเคราะห์บอลไลฟ์สดตามกระแสต่างประเทศนะครับอย่าลืมไลน์แอดของเรา แอท เจ ดี สามสาม แล้วเดี๋ยวคืนนี้เจอกันที่ YouTube นะครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ